คบตำรวจ 4 เดือน ได้น้องยูจิน บ้านกลางกรุงหลังที่ 5 เจนนี่รัชนกหอบ 15 ล้านซื้อสดลูกสาว ห่มทองคำเต็มตัว เจนนี่ได้หมดเผยชีวิตไม่อยากกลับไปจนอีกซื้อบ้าน5หลังเงินสดทั้งหมด เพราะกลัวเป็นหนี้ ลั่นความจนเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดพร้อมเผยเส้นทางรักไม่ต้องการเวลาคบอยู่ 4 เดือนแต่ง ท้อง ผู้ชายที่ให้พลังบวก 100% จนใจฟู รักสุดใจ ชีวิตปัจจุบันเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นหรือรัชนกสุวรรณเกต แฮปปี้ที่สุดกับชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์กับสามียิวฉัตรมงคลสมแก้ว และลูกน้องยูจิน ชีวิตเปลี่ยนเยอะมีความสุขมากขึ้น ตั้งแต่มีลูกคนเอ็นดูมากขึ้น อยากให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตอนที่ซื้อบ้านที่กรุงเทพดู 3 วันแล้วซื้อเลย อยากซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอันไว้รอลูก หนูโตมาแบบไม่มีบ้านอยู่บ้านเช่าก็คิดว่าถ้ายูจินโตมาต้องไม่เป็นแบบเราต่อไปเขาจะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขา ตอนนี้แบ่งครึ่งๆได้ 10 วัน กรุงเทพ 15 วัน ตอนนี้ซื้อบ้าน 5 หลังเงินสดหมดค่ะ จริงๆผ่อนได้แต่กลัวเป็นหนี้ถ้าพรุ่งนี้ Facebook เล่นไม่ได้ โดนแบนไม่มีงาน การที่เป็นหนี้เราต้องหาเงินผ่อนเขา แต่การไม่เป็นหนี้เราแค่หาข้าวให้ทุกคนในบ้านกิน มันหาง่ายนะคะ ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ 150 ก็ซื้อข้าวได้แล้ว แต่การผ่อนเขาเป็นหมื่นเป็นแสนไปเสิร์ฟอาหารมันผ่อนไม่ได้นะ เป็นคนกลัวการเป็นหนี้มากๆ เส้นทางรักไม่ต้องการเวลาคบแค่ 4 เดือน แรงบันดาลใจผู้ชายทำให้ดีขึ้น สาวเจนนี่ได้อวดบ้านหรูหลังใหม่ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า บ้านหลังแรกในกรุงเทพคุณแม่กับคุณพ่อซื้อไว้เป็นของขวัญให้ลูกสาวคนแรกนะคะ แต่ทว่ากลับมีดราม่าเกิดขึ้นจากโซเชียลว่า ใครเป็นคนซื้อบ้านราคา 15 ล้านที่กรุงเทพงานนี้ทางด้านสาวเจนนี่ ไม่อยู่เฉยขอออกมาชี้แจงทุกประเด็น ผ่านไลฟ์สด โดยทางด้านสาวเจนนี่ได้ตอบคำถามกลางไลฟ์สดว่า หลายๆคนถามว่าซื้อบ้านเงินใครไม่ต้องถามนะคะ ตังเจนนี่ก็คือตังเจนนี่ ตังยิวก็คือตังเจนนี่ เพราะฉะนั้นยิวกับเจนมีตังอยู่ที่เดียวกัน นั่นก็คืออยู่ที่เจนนี่ ฉะนั้นเวลาซื้ออะไรมันก็คือตังเจนนี่ เจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นซื้อทองจากทางบ้านหลังน้องยูจินให้โชค งานนี้แม่เปย์ให้หนักๆ นอนบนกองเงินกองทองไปเลยลูกสาว โดยเจนนี่มีการโพสต์ภาพลูกสาวพร้อมเขียนข้อความว่าขอบคุณนะคะลูก ที่หนูให้โชคแม่เจนกับป๊าป๊านี่เป็นของขวัญที่แม่กับป๊าป๊ามอบให้หนูตามที่พูดไว้นะคะยูจินน้อยได้หมดท่าสดชื่น ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ